เนาะเพิ่นเอา
สวัสดีครับบ่าวต้นเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เอารถมาแล้วเพิ่นตกแต่งแบบนี้
เบิ่งหยังเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปเจ้าของ
กับบ่ลัง เออว่าสิเอาลงมันบ่ดี
ฮะเป็นเป็นอะไรไปมื้อนี้นะ
ไปก็ม่วนแหล้วไปก็
ไปได้ได้เห็นหยังได้ได้เห็นหยังในอยู่หั่นน่ะ
เห็นหลายๆอย่างเห็นหลายๆอย่างเห็นแบบว่าหลายอย่างนะที่ที่แบบว่า เพื่อนบ้านแบบบ้านเรานี่คิดบ่ได้ว่าง่ายซะ
อืม
หลายๆประเทศอาจสิคิดบ่ได้แบบประเทศไทยอะเพิ่นก็โปรโมตทุเรียนโปรโมตผลไม้ไทยโปรโมตต้มยำกุ้ง
อืม
โปรโมตช้างไทยโปรโมตปลากัดธงชาติไทยมีหลายๆอย่างอยู่หั้นนะ
คือคือสงกรานต์นี่หลายประเทศเนาะก็ก็มีการจัดเนาะแต่ว่าคือประเทศไทยนี่ถ้าเพราะว่าบ่ยอดบ่ได้ไปนะทางไอ้ต้นได้ไปเนาะไปมื้อนี้ไปไปไสก่อนมื้อนี้
สนามหลวง
สนามหลวง คือบ่แม่นแต่การเล่นน้ำเนาะเพิ่นโปรโมตเพิ่นเพิ่นโปรโมตหยังแหน่ในในนั้น
ก็มีหลายอย่างเนาะสิ่งที่ประเทศไทยมีอะมีหลายๆอย่างเพิ่นเอามาโปรโมตอยู่หั้นเออคือต้มยำกุ้งนี่ก็เนาะเป็นอาหารหลักของประเทศไทยเพิ่นก็เอามาเอามาแบบว่าเอามาเป็นรูปติดในในในรถเนาะในรถสิบแปดล้อรถพ่วง
เออ อืม
เอารถพ่วงมาตกแต่งงามเพิ่นเห็นในคลิปบ่าวต้นหั้นแหละ
คือแบบว่าเราเราเห็นหั้นนะหลายคนก็มองว่าโอ้ประเทศไทยนี่สงกรานต์นี่โปรโมตแต่สงกรานต์แท้จริงแล้วคือบ่ได้แม่นแต่สงกรานต์แม่นบ่โปรโมต
แม่นๆๆๆบ่แม่นแต่บ่แม่นแต่สงกรานต์คือ คือเพิ่นโปรโมตหลายๆอย่างเนาะสงกรานต์ให้รู้ว่าสงกรานต์คืออยู่ในประเทศไทยต้มยำกุ้งก็คืออยู่ในประเทศไทยแต่ขนาดข้าวหอมมะลิน่ะเพิ่นยังโปรโมตอยู่สนามหลวงข้าวหอมมะลิอะ
อืมข้าวหอมมะลินี่เป็นของไทยเนาะของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
หอมมะลิของไทยส่งออกต่างประเทศถือว่าเป็นตลาดใหญ่เดะหอมมะลิเวียดนามก็มีแต่ว่าหอมมะลิของไทยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะ
อืม อื
อันดับต้นๆของโลก
มมื้อนี้ก็มีผู้หนึ่งมาอีกพี่น้องนั่นคือบ่าวลัง
ครับผมสว สวัสดีครับผม เอฟ ซีบ่ยอดเบิดสุขุสุคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ่าวลัง ไปไสมาไสมื้อนี้น่ะ
โอ้ยหากันเลิกงานแล้วก็ไปเอาอันออมไก่อยู่ตลาด
เป็นจั่งใดเล่นเล่นสงกรานต์บ่มื้อนี้
ลินน่ะแล้วเห็นงานพร้อมลินสงกรานต์ไปพร้อมได้เงินไปพร้อมได้
โอ้ โอ้ย
บ่ได้แม่นคือคนบางคนเพราะว่าบางคนเขาก็หยุดจังซี่เขาบ่ได้เงินแต่คือบ่ลังน่ะลินไปพร้อมได้เงินไปพร้อม
เอ
<laughs> พักมื้อ
อก็คืออยู่อยู่อยู่กับบ้านรถเลย
อยู่กับบาร์รถเลยมื้อนี้อยู่ท้ายรถก็คือลินน้ำไปพร้อม ลูกค้าสั่งก็แบกลงให้เทื่อละสิบก้อนยี่สิบก้อนก็ว่ากันไปเพราะว่า
เอ อถือว่าได้เงินไปพร้อมม่วนไปพร้อมเนาะ
ได้เงินไปพร้อมม่วนไปพร้อม
มีมีพิเศษบ่บ่ลังไอ้ช่วงสงกรานต์นี่เพิ่นให้เพิ่มบ่ให้เงินเงินเพิ่มบ่
อ่าบ่ลังก็บ่ฮู้คือกันเด้อนี่เด้อแต่ถ้าเพิ่นละมื้อสุดท้ายสิเพิ่นสิบอกว่าให้พิเศษหรือบ่ให้พิเศษก็แบบนี้นะแต่ว่าแต่ละปีเพิ่นก็เขาเพิ่นก็ให้อยู่นะแต่ละปีก็เพิ่นก็ให้ค่าพิเศษตลอด
อื ม ถือว่าบ่ลังซื้อหยังมากินมื้อนี้
บ่ได้ซื้อแล้วเพิ่นไปเอานำเพิ่นเพิ่นเอาให้
อันนี้เอามาที่ไสนี่น่ะ
อยู่ตลาดทางคน้บ้าน
โอ
แม่นหยังนะแจ่วบ่จานนะ
เฮานั่นล่ะ
แจ่วบ่ต้น
บ้านเฮา
แม่นหยังแจ่วนะแจ่วหยัง
แจ่วบ่ต้นเออๆนี่ๆๆ
แต่บาลังน่ะก็กินมาแล้วดอก
บ่ล่ะกินมาเลย
เออ
เออแต่ยังนี่
เออ
ก็บอกว่าบาลังตักมากัน
แม่นหยังนี่นะเฮ้ย อันนี้นะ
อืมบาลังก็ตักมาส่ำนี้แล้วก็อันนั้นก็ตักมาส่ำนั้น
เออ
ลวกไส้คือไงซะ
ลวกไส้
ลวกไส้แล้วก็
มื้อนี้ก็
แจ่วขี้เพี้ย
มีเอาเอาเอาติบข้าวมานำเด้
มาได้ข้าวเหนียวคักแท้
โอ้คักแล้วเนาะ
เอามาแต่ห้องพระอาจารย์มากินไหม
เออ มาๆๆเข้ามามา ถือว่าเฮาก็ได้มากินข้าวพี่น้องอยู่ในสวนเนาะสวนหมู่บ้าน
คือว่าคนอื่นเล่นสงกรานต์เฮาก็
เออ
เล่นอยู่เล็กๆน้อยๆแต่บ่บ่มักไปนะ
บ่มักไปนะ
บ่แม่นมื้อนี้แม่นมื้ออื่นนี่ยันไปแล้วมื้ออื่น
อืม
มื้อนี้ไปแล้วเนาะ
ยันไปแล้ว
จึงเลิกพู้นแล้วอ่ะ
เลิกผู้แล้วมื้ออื่นเลิกผู้แล้ว
ถือถือว่า
มื้อสุดท้ายมันไผไผก็ไปแล้วข่อยข่อยก็สิไปคือกันข่อย
เออมื้อสุดท้ายเต็มที่
แต่มานี่ เต็มเบิดรถนะไฟยังสีเปิดมีมามีมาเต็มเบิด
เออ
มื้ออื่นคือว่าบ่ต้นก็ใส่ลูกสาวนอนอยู่ห้องกับแม่มื้ออื่นน่ะบ่ต้นก็สิไปแล้วอืมต้นสิไปเนาะคือว่าสิไปเที่ยวสงกรานต์มื้อสุดท้ายนะมื้อสุดท้ายสิม่วนอีกแบบหนึงเด้สุดท้ายคนหลาย
ม่วนเลย
มื้ออื่นนี่วางแผนสิไปใช้มื้ออื่นนี่นะ
ว่าสิไปถนนนั่นข้าวสาร
ถนนข้าวสาร
แม่น
อืมมีมีจักถนนไอ้ไอ้ที่ไอ้
เปิดจัดนะ
เพิ่นเพิ่นจัดนะ
อยู่ในกรุงเทพนะถนนข้าวสารถนนสีลมแล้วก็สนามหลวง
อ๋อสามบอน
แบบใหญ่ๆนะใหญ่ๆว่าคนคนแบบนั้นนะ
ใหญ่ๆ เออแต่
แต่ว่า
ได้มีบ่
อนุสาวรีย์นี่ก็มีแบบคนเล่นตามซอยตามหยังหั่นแหละคือคืออยู่บ้านเฮานี่แหละ
อืม
คืออยู่ปากเกร็ดบ้านเฮา
คือคือนี่นี่บ่แม่นการจัดเนาะนี่คือการเล่นตามซอยซื่อ
การเล่นตามซอยซื่อบ่เป็นการจัดแบบว่ายิ่งใหญ่นะแต่ว่าอยู่ในนี่ก็ถือว่าสมควรนะแต่ละปีก็ถือว่าบ่ซอยสามัคคีนี่ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อยู่นะ
เออก็
คนหลายอยู่นะม่วนนะ
อื
ม่วน
รถจึงติดในหน้าปากซอย
อืมม่วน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 
ถือว่ามื้อนี้มื้อมีหยังมากินในมื้อนี้นะ
อันนี้แจ่วพริแจ่วแจ่วขม
อ่า
น้ำจิ้มขมแล้วก็อันนี้ไก่ใต้น้ำ
อ๋ออันอันนี้ได้ได้มันไปให้นี่คือว่าซื้อบ่
เข้ามาแต่ตลาดเอามาในถุงตัวนะ
โอ้
กินกินแล้วเก็บได้ขยะขยะ
โอ้พี่น้องพี่น้องถือว่ามื้อนี้ก็มีแนวกินหลากหลายพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ซื้อพี่น้องบ่ได้ซื้อเนาะแล้วก็มีติ๊บข้าวเหนียวเนาะทางบ่ลังบ่ลังเพิ่นได้เอามาให้ว่าซั่นจ้ะ
ยอดเลย
ถือว่าสุดยอดอ่ะ
กินแล้วต้องเก็บน้องเอ้ยเก็บถุงอย่างนี้
โอ้อันนี้ต้มไส้พี่น้องต้มไส้เนาะอันนี้ก็วิธีการกินเนาะพี่น้องเนาะการอยู่การกินแบบกินแบบบ้านเฮา
ใส่เนาะใส่หน่อยเนาะ
อืมแม่นๆๆ
ใส่ก็คือว่าต้นใหญ่แท้เลยเบิ่งแจ่วเป็นแจ่วขมแจ่วส้ม
นี่นะเนี่ยเพิ่นเพิ่นกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม
เป็นได้
แจ่วขมโอเค
อืมพี่น้องกินแบบว่า
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เออบ่ต้นเพิ่นเพิ่นกินแล้วเพิ่นจังฮ้องเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นฮ้องกันจะกินเด้
ซีมเบิ่งก่อนซีมก่อนก่อนห้องพี่น้องเนาะแต่มากินนำกันก็คือว่าถึกยาพิษได้บ่ต้น
โอ้บ่
อยากให้
บ่ต้นตายก่อนหน่อย
เออบ่ต้นอยากลองก่อนนะบ่ต้นเป็นเป็นคณะสาหนูลองยาว่าไงซะ
โอ้ เออกินกินกินบะลังบะลังบะลังอิ่มแล้วบ่บะลัง
ให้พี่น้อง
ยิ้มเลยได้
โอ้บะลังอิ่มแล้วพี่น้อง
กินอยู่กับหมอมาเลยข่อย
อืมบะลังอิ่มแล้วกินเด้อพี่น้องเด้อบ่ยัดก็กินเด้นี่มีข้าวมาพร้อมนะพี่น้องเอามาที่เทิงผู้ใดข้าวนี่ก็ได้บ่ยัดก็เป็นถุงก็มีพี่น้องเป็นกระติบก็มีกินนี่ลีนะพี่น้องกินแบบว่าบ้านๆเฮานี่แหละตอนนี้ก็นั่งนั่งรอตะแก๊บอยู่เนาะนั่งรอตะแก๊บอยู่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปไสบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้มาบ่ตอนนั้นน่ะ
จัก
รถติดพี่น้อง
ที่ติดแต่พุ่นเอาล่ะมอไซค์มันก็
อืม
เอาไว้อยู่
มื้อนี้ก็โทรหาลูกพี่ครับถึงเจ้าอยู่อยู่ร้านเก็บเห็น
เออ
ก็ว่าสิไปนำหาพี่มาถึงตลาดโทรหาผมอยู่นะโอเคโอเคสมอยเลยอืม
ตอนลงลานจะเพ่นสามแถวนั่นน่ะ
ตอนมาฮันเจเพนเริ่มมาฮันเจเพนประมาณบ่ายสามโมงอะ
เออ
บ่ายสาม วนไปวนมาอยู่นี่วนไปฮอดไปรษณีย์สามวนมาฮอดไปรษณีย์สามกลับไปอีก
โทรหาลูกพี่ว่า ครับครับว่ะ เดี๋ยวจะโทรหาว่ะ
บ่ต้นก็ไปนำบ่ยอดแป๊บหนึ่งครับ อืมพอดีช่วงบ่แล้วสิเลิกงานแล้ว เพิ่นไปนำ การอยู่การกินพี่น้องยามแลงๆเนาะกินหยังก็กินไปพี่น้อง
เหนียวคักแน่ไก่นะ
ก็เหนียว
ไก่เหนียว
กลับบ้านเหรอ
เหนียว
อืม
ไปอบ
คนยังหลายเดินอยู่ในนั้นป้า
เด็กคนข้างในบ่
อืมหลาย จักรถไปจักหยังจักอย่าง
มืออื่นแห่งลายมืออื่นนะ
อืม
มือมือมือสุดท้ายแห่งลายแห่งดึก
อืม บ่แม่งก็สิเล่นจนแจ้ง
อืม เอาเร็ว
บ่งานเหรอ บ่บ่ลัง
เลิกโครงการไปเห็นงานเลย
อืม
อืม
ลิ้นแจ้งแล้วก็ไปเฮ็ดงานเลย
โอ้
มาตรฐานบ่
<laughs>
ของแท้
บ่ต้นมันก็กินพี่น้องกินเป็นตาแซ่บไปเด้อเพิ่นกินน่ะ คันบ่ย้อนมากินกับบ่ต้นบ่แจ๊บนี่ ถือว่าแซ่บพี่น้องกินหยังกับเขากินคือแซ่บแต่เขากินน่ะแซ่บ
น้ำตาล มา มา
มากินได้ไหม
อืม